สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องต้นข้าวน้องต้นน้ำนะคะ
อ่าแล้วมันมีอะไรจะมา ให้ดูคะ
สีหนึ่งร้อยยี่สิบสี ของหนู
โอ้โหใหญ่มากแต่มันกองใหญ่เนี้ย
เยอะ
ใช้หมดไหม
หมด
ไหนขอดูข้างในหน่อยมีอะไรบ้างแกะให้ดูหน่อย สีเยอะจริงไหม
มีหลายชั้นเดี๋ยว
มันจะซ้ำกันไหมลูก
ไม่ซ้ำกับสีค่ะ
แม่ช่วยไหมคะ
แกะยังไง
เอานะเอานะ เอาบ้างสิ
เดี๋ยวไม่ยกขึ้นมา
เขาหล่อมาแล้วใช่ไหม หนักไหม
มาก
แม่ไปกระดาษมาหน่อยน้องลองสีกัน
Let's go!
ได้ เอซีใช่ไหม
อืม นี่ชั้นที่หนึ่งเหรอ
ใช่
มีกี่ชั้นนะลูก
อ๋อมีอันนี้อยู่
สกอตเทป
มีสามชั้นค่ะ
ให้แม่ช่วยแกะไหม
ไม่ช่วยแกะ
เอาชั้นที่หนึ่งก่อนเปิดเปิดอันนี้ก่อน มีกี่สีกี่กี่อันนับเดียวดิ
ฮะ
นับเดียวที่ชั้นละกี่อัน
หาเอาไหม
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเดี๋ยวหนูนับท่องสุดกูเดี๋ยวสามหนึ่งสามสองสามสามเก้าสามสี่สิบสองสี่สิบ สี่สิบ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ก็มันต้องชั้นละสี่สิบสิมันมีสามชั้นสี่สิบสี่สิบคูณสามเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
ใช่ถูกแล้วค่ะ
โอ้โหฉลาด ชั้นละสี่สิบใช่ไหม นี่ชั้นแรกมีสีอะไรบ้างนี่
แต่มีไม่รู้
สีพาสเทลไหมล่ะลูกชั้นแรก
ไม่
เอาดูชั้นที่สองหน่อย
น่าจะมีสีเขียว
โอ้แถมอะไรมัน
อืม เป็นการฝึกวาดรูปไหม
คืออะไร อ๋อ
นี่ระบายตามมันหรือเปล่า
โอ้สีสวยนะชั้นที่สองสีสวยนะ
ไม่ใช่ที่ของสีสวยธรรมชาติเลย
ชั้นที่สามอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ
มันจะเป็นสีส้มสีแดงเพราะว่าสีชั้นที่สามสีแบบธรรมดา สีเข้มอ่ะ
ทำไมมันติดอะไรอ่ะ
ยังไม่แกะเลย อืมเยอะมากสีเข้มอันนี้
อันนี้สวยอะปะ
ตรงนี้สวยตรงนี้นี่ตรงนี้สวยมากแสแสงพระอาทิตย์นะ
ใช่ดูดิ
นี่เวลาหนูระบายพระอาทิตย์นี่หนูไล่แบบนี้เลยนี่แดงไปส้มเลยนี่
เออ
อืมพังของน้อง
ไม่เป็นไร
เก็บกลับเลย จะใช้หมดไหมนี่
ปิดแล้ว
ผิดแล้วลูก อืมชอบไหม
ชอบค่ะ
ไหนขอลองลองดูนะเอากระดาษมาลองดูดิ
ก็ได้แล้วแม่
ลองทีละชั้นเลย
นี่ไงไม่เอาให้แล้วค่ะ
เอาลองสีอะไรให้พ่อดูดิไหนลองดูดิ
เออ
สีอะไร เอาลองดูดิ
เออ
เอากล้องตั้งดิ ดูที่สีมันชัดไหม
อืม
โอ้เอาเร็ว
ต่อไป
สีต่อไป
สีไหนดี
ลองเลยชั้นนี้
อืม เขียว
อืม ใช้คุ้มนะใช้เป็นประโยชน์นะ อื
โอ้
ม
สีเขียวสวยจัง
ชัดไหม
สวย
สวยนะเอาชั้นต่อไป
ชัดด้วย
ขอดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
Wow.
สีส้มเลยแล้วกัน
อืม
ปกติหนูวาดดวงอาทิตย์อีกแบบหนึ่ง
สวยมากสีย่ออะไรนี่รู้จักไหมนี่
อุ้ยสีสวย colleen ค่ะ
อ๋อ โอเคถือว่าชอบใช่ไหมตกลงที่พ่อซื้อให้
ชอบค่ะ
ใช้คุ้มนะ
ค่ะ
ใช้พอเลยนะเยอะ แต่พ่อไม่เหลาสีให้นะเวลาหมดนะ
เราได้
โอเคเอา bye bye นั้นจบนะฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
bye bye
สวัสดีค่ะ